คำที่หนึ่ง กิจจา
กิจจา
ออกเสียงชัดๆเลยกิจจา
กิจจา
กิตติศักดิ์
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 กินนอน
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 กีบ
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 กุ๊กกุ๊กไก่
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 กุญชร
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 กุศล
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 เก้งก้าง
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 เก็บเล็กผสมน้อย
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 เก็บหอมรอมริบ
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 อ่านเอง
อ่านเอง
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
เอาไหมหนึ่งสองสาม
กิจจา กิตติศักดิ์ กินนอน กีบกุ๊กกุ๊กไก่ กุญชร กุศล เก้งก้างเก็บเล็กผสมน้อย เก็บหอมรอมริบ
โอเค เสียงดังชัดเจน เยี่ยมยอด